ครับก็วันนี้สำนักงานพาณิชย์จังหวัดนะครับ โดยผมนายบรมัตถ์พงษ์พลเยี่ยมนะครับพาณิชย์จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ก็ได้ออกติดตามตรวจสอบสถานการณ์จำหน่ายผักผลไม้แล้วก็สินค้าที่เกี่ยวข้องในช่วงเทศกาลกินเจนะครับ ก็ในส่วนของสินค้าผักนี่ ก็จริงๆแล้วมีการปรับราคาขึ้น บ้างนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงฤดูฝน แล้วก็เกิดความเสียหายในการขนส่งสินค้านะครับ แล้วก็มีผักผลไม้บางส่วนนะครับ ที่ต้องเน่าเสีย เพราะว่าสภาพอากาศที่แปรปรวนนะครับ แต่ในส่วนของจังหวัดกำแพงเพชรของเราเนี่ยก็ยังถือว่ามีสินค้าเพียงพอต่อการบริโภคนะครับ สินค้าก็ปรับขึ้นประมาณ 15-20% นะครับ โดยเฉพาะพวกผักเป็นส่วนใหญ่ที่ใช้ในเทศกาลตรุษจีน แต่ว่าในสถานการณ์ตอนนี้สำนักงานพาณิชย์จังหวัดกำแพงเพชรก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ เราก็ออกตรวจสอบสถานการณ์ต่างๆนะครับ ว่าราคาสินค้าปรับขึ้นเป็นเท่าไหร่ สูงเกินสมควรหรือไม่นะครับ เราก็ออกติดตามนะครับ ทั้งนี้ย้ำก็ให้ผู้ประกอบการให้ปิดป้ายแสดงราคา แล้วก็ขอให้ช่วยกันร่วมมือกันนะครับ อย่าจำหน่ายสินค้าราคาสูงเกินสมควร ซึ่งอาจจะเป็นความผิดที่จะต้องถูกดำเนินคดีนะครับ ในส่วนนี้เราก็ร่วมกับตลาดศูนย์นะครับ จังหวัดกำแพงเพชร เราได้ดำเนินการจำหน่ายสินค้าเฉพาะวันนี้นะครับ ก็มีเอาสินค้าราคาถูกมาจำหน่าย ซึ่งสินค้านั้นส่วนใหญ่ก็เป็นสินค้าที่ใช้ประกอบอาหารเจนะครับ ก็มีพวกน้ำมันมีเต้าเจี้ยวเนี่ยครับเบื้องต้นนะครับ ก็เพื่ออำนวยความสะดวกแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนในภาวะที่เรามีสินค้าราคาสูงนะครับ แล้วก็ในส่วนของศูนย์เองก็มีการจำหน่าย อาหารเจ ราคาประมาณ 30-35 บาทต่อชุดนะครับ ซึ่งเป็นราคาที่ยังยอมรับได้นะครับ ก็อยากจะเชิญชวน ผู้บริโภคในจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ มาสามารถซื้อหาได้ที่ตลาดศูนย์นะครับครั้งนี้ก็เป็นความร่วมมือกันระหว่างตลาดศูนย์กับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดในการช่วยเหลือประชาชนในช่วงเทศกาลกินเจครับก็วันนี้สำนักงานพาณิชย์จังหวัดนะครับ โดยผมนายบรมัตถ์พงษ์พลเยี่ยมนะครับพาณิชย์จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ก็ได้ออกติดตามตรวจสอบสถานการณ์จำหน่ายผักผลไม้แล้วก็สินค้าที่เกี่ยวข้องในช่วงเทศกาลกินเจนะครับ ก็ในส่วนของสินค้าผักนี่ ก็จริงๆแล้วมีการปรับราคาขึ้น บ้างนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงฤดูฝน แล้วก็เกิดความเสียหายในการขนส่งสินค้านะครับ แล้วก็มีผักผลไม้บางส่วนนะครับ ที่ต้องเน่าเสีย เพราะว่าสภาพอากาศที่แปรปรวนนะครับ แต่ในส่วนของจังหวัดกำแพงเพชรของเราเนี่ยก็ยังถือว่ามีสินค้าเพียงพอต่อการบริโภคนะครับ สินค้าก็ปรับขึ้นประมาณ 15-20% นะครับ โดยเฉพาะพวกผักเป็นส่วนใหญ่ที่ใช้ในเทศกาลตรุษจีน แต่ว่าในสถานการณ์ตอนนี้สำนักงานพาณิชย์จังหวัดกำแพงเพชรก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ เราก็ออกตรวจสอบสถานการณ์ต่างๆนะครับ ว่าราคาสินค้าปรับขึ้นเป็นเท่าไหร่ สูงเกินสมควรหรือไม่นะครับ เราก็ออกติดตามนะครับ ทั้งนี้ย้ำก็ให้ผู้ประกอบการให้ปิดป้ายแสดงราคา แล้วก็ขอให้ช่วยกันร่วมมือกันนะครับ อย่าจำหน่ายสินค้าราคาสูงเกินสมควร ซึ่งอาจจะเป็นความผิดที่จะต้องถูกดำเนินคดีนะครับ ในส่วนนี้เราก็ร่วมกับตลาดศูนย์นะครับ จังหวัดกำแพงเพชร เราได้ดำเนินการจำหน่ายสินค้าเฉพาะวันนี้นะครับ ก็มีเอาสินค้าราคาถูกมาจำหน่าย ซึ่งสินค้านั้นส่วนใหญ่ก็เป็นสินค้าที่ใช้ประกอบอาหารเจนะครับ ก็มีพวกน้ำมันมีเต้าเจี้ยวเนี่ยครับเบื้องต้นนะครับ ก็เพื่ออำนวยความสะดวกแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนในภาวะที่เรามีสินค้าราคาสูงนะครับ แล้วก็ในส่วนของศูนย์เองก็มีการจำหน่าย อาหารเจราคาประมาณ 30-35 บาทต่อชุดนะครับ ซึ่งเป็นราคาที่ยังยอมรับได้นะครับ ก็อยากจะเชิญชวน ผู้บริโภคในจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ มาสามารถซื้อหาได้ที่ตลาดศูนย์นะครับ ครั้งนี้ก็เป็นความร่วมมือกันระหว่างตลาดศูนย์กับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดในการช่วยเหลือประชาชนในช่วงเทศกาลกินเจครับ
ค่ะ
อันนี้30มี30มีไหนบ้าง
30มีนี่มีนี่มีนี่นี่ค่ะ
อ๋อก็คือถ้าเลยนี่ไปคือ35ถูกไหมตรงนั้นเขียนว่า35
มันมี30 35นะคะ
อ๋อ ต้องถาม อันนั้นเขียนว่า30ไป30
ของพี่มีแค่นี้ใช่ไหมคะ